สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับมุกกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วงกฟภ.ขอบอก เพราะทุกคำถามเรื่องไฟฟ้ากฟภ.ขอบอกมีคำตอบค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าในระยะเวลาที่รายการของเราออกอากาศนะคะ มีไปรษณียบัตรคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้ากันมามากมาย แล้ววันนี้มุกมีตัวอย่างคำถามมาถามค่ะคำถามแรกนะคะ เป็นคำถามจากคุณอัธพลค่ะ จังหวัดสุโขทัยถามมาว่า การเกิดอัคคีภัยที่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนั้นค่อนข้างจะบ่อยค่ะ บางบ้านกลัวเกิดไฟไหม้บ้าน จะเปลี่ยนอุปกรณ์สายไฟ แต่บางบ้านไม่ยอมเปลี่ยนนะคะ เมื่อเกิดไฟไหม้ก็ย่อมลุกลามติดกันไปได้ค่ะ อีกอย่างที่น่าเบื่อก็คืออุปกรณ์สายไฟที่ไม่ได้มาตรฐานนั้น และอันตรายมากๆ เช่นนี้เราจะทำอย่างไรดี นี่คือคำถามแรกนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนอุปกรณ์สายไฟค่ะ และคำถามที่2ค่ะ มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ ชื่อว่าคุณประภาสีถามมาว่ามีบ้านพักเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ อายุตัวอาคารก็ 20 กว่าปีมาแล้ว อยากจะทราบว่าควรจะเปลี่ยนสายไฟได้แล้วหรือยัง และมีวิธีการสังเกตสายไฟที่สมควรจะเปลี่ยนได้อย่างไร และวันนี้นะคะ มุกมีผู้เชี่ยวชาญในการตอบคำถามเรื่องสายไฟมาตอบคำถามเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสุพรรณบุรีพี่ตู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ยินคำถามเกี่ยวกับเรื่องสายไฟแล้วพี่ตู่พอจะมีคำอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ายังไงบ้างคะ
เรื่องสายไฟนี้ก็มีผู้ถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ที่การไฟฟ้าเราเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้ำมุกไปดูมีอยู่บ้านหนึ่งเขาปลูกมาประมาณ 20 ปีละแล้วเขาก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องสายไฟเหมือนกันเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ตามมาเลยค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณวัฒน์สอนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมเยียนพาทีมงานทางกฟภ.ขอบอกเข้ามานะครับแล้วเนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าสุพรรณบุรีได้รับแจ้งจากคุณภัสสรว่ามีคำถามที่อยากจะถามการไฟฟ้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับขอเชิญเลยครับ
ค่ะก็คือตอนนี้นะคะบ้านนี้ปลูกมาได้สัก20กว่าปีแล้วนะคะ ก็สายไฟเนี่ยก็เริ่มมีบางจุดที่เริ่มชำรุดแล้วนะคะ ทีนี้อยากทราบว่าสายไฟเนี่ยปกติแล้วจะมีอายุการใช้งานได้สักกี่ปีอะคะ
ครับสายไฟฟ้านะครับจะมีอายุนานมากน้อยนะขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นสายไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานผลิตจากโรงงานนะครับได้รับมาตรฐานจากกระทรวงอุตสาหกรรมสามารถที่จะใช้งานได้ 15-30 ปีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานอย่างที่ผมบอกนะครับทีนี้สายไฟฟ้าถ้าหากว่าไปติดตั้งในช่วงที่มี โอกาสเสี่ยงหรือว่าอันตรายต่างๆเนี่ยที่ทำให้อายุการใช้งานของสายไฟฟ้าสั้นลงเนี่ยมันก็อยู่ได้อย่างมากก็5หรือ10 ปียกตัวอย่างเช่นสายไฟฟ้าที่เห็นเป็นสีขาวๆนี่คือสายที่ติดตั้งอยู่ภายในบ้านใกล้กับแหล่งความร้อนเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของสายจะสั้นกว่าปกติส่วนสายอันนี้ใช้งานมานานปีหมดอายุการใช้งานแล้วเปลือกนอกชำรุดนะครับฉนวนผุก่อนอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะสังเกตว่าสายเราจะมีอายุมากน้อยหรือว่าสมควรจะเปลี่ยนหรือยังนั้นเราสามารถที่จะดูด้วยสายตาเราได้โดยดูจากฉนวนพุ่มภายนอกเป็นหลักก่อน สำหรับบ้านที่ปลูกแล้วก็ใช้ไฟฟ้ามามากกว่า 20 ปีนะครับถ้าที่ถูกแล้วเนี่ยควรจะเปลี่ยนทั้งหลังแต่ทีนี้เนื่องจากว่าถ้าหากเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เราก็เข้าใจแต่ทางที่ดีผมจะขอแนะนำว่าเราควรจะตรวจสอบเป็นช่วงๆนะครับเช่นสายไฟที่อยู่บริเวณครัวใกล้แหล่งความร้อนใกล้จุดที่ชื้นแฉะถูกแดดนะจุดนี้ควรจะเปลี่ยนก่อนนะครับและสายไฟอะไรที่อยู่ในบ้านที่อยู่ในร่มนะครับไม่ได้มีสภาพชำรุดอะไรเราก็คงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันได้ถึง30 ปี นะครับแล้วแต่สภาพการใช้งานหรือถ้าคุณพศรมีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถที่จะโทรไปสอบถามได้ที่ PA Call Center 1129 นะครับ
ค่ะและคำถามดีๆอย่างนี้นะคะมุกต้องขอขอบคุณคุณพัฒสอนมากค่ะมุกมีตุ๊กตาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมอบให้ด้วยค่ะเป็นตุ๊กตามนุษย์ไฟฟ้าค่ะ ท่านผู้ชมคะและวันนี้นะคะมุกได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องสายไฟฟ้าเป็นอย่างมากค่ะจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคุณอภิศักดิ์หรือพี่ตู่นะคะขอบพระคุณค่ะ และสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านะคะสามารถโทรศัพท์มาได้ที่หมายเลข 1129 PEA Call Center ค่ะหรือจะร่วมสนุกกับทางรายการนะคะเหมือนคุณประภาสีและคุณอรรถพลนะคะทั้งสองท่านก็รับไปเลยค่ะตุ๊กตามนุษย์ไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแบบนี้นะคะรอรับที่บ้านได้เลยค่ะแล้วครั้งหน้านะคะกฟภ.ขอบอกนะคะจะพาไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะอย่าลืมติดตามชมกันค่ะเพราะทุกคำถามเรื่องไฟฟ้ากฟภ.ขอบอกมีคำตอบวันนี้เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ